เปิดตัดมาในกรอบแล้วมีว่างอยู่อิมฮัมขวามองหาแล้วตั้งให้แบบนี้แล้วก็ขวาตรงนี้ดักกัดแล้วก็ผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษ โอ้โหเอาครับ เป็นจุดโทษเลยของผู้ตัดสินครับ นี้ แล้วก็ผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษ โอ้โหเอาครับ เป็นจุดโทษเลยของผู้ตัดสินครับ ไปเลยครับ เตรียมเท้าขวาของมหามะจะได้ดวลกับอนาวินถนนครับ มหามะยิงวิเซฟของอนาวินถนนแล้วจังหวะตามช้ำเซฟอีกทีก็ไม่พ้นเลยครับ โอ้โหเอาจนได้เป็นบาเรนครับ โอ้โห เซฟของอนาวินแล้วครับแล้วยัง เตรียมเท้าขวาของมหามะจะได้ดวลกับอนาวินถนนครับ มหามะยิงวิเซฟของอนาวินถนนแล้วจังหวะตามช้ำเซฟอีกทีก็ไม่พ้นเลยครับ โอ้โหเอาจนได้เป็นบาเรนครับ โอ้โห เซฟของอนาวินแล้วครับแล้วจังหวะสุดท้ายเป็นบาเรนที่ตามแล้วครับแล้วจังหวะสุดท้ายเป็นบาเรนที่ตาม เข้าไปเป็น 1-0 ที่นรายูไนเต็ด ขึ้นนำเลยครับ โอ้โห เอา